การถ่ายโอนความร้อน เป็นการส่งผ่านความร้อนจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำ ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนจะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดคือ 1. การนำความร้อน 2. การพาความร้อน และ 3. การแผ่รังสีความร้อน เดี๋ยวเราจะไปดูการถ่ายโอนความร้อนแต่ละชนิดกันนะคะ การนำความร้อน เป็นการถ่ายโอนความร้อนผ่านตัวกลาง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของแข็ง เช่น โลหะต่างๆ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า เครื่องใช้ในครัวเรือน มีวัสดุอะไรบ้างที่สามารถป้องกันความร้อนได้ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฉนวนความร้อน ตัวอย่างจากภาพทางซ้ายมือนะคะ จะมีการใส่ถุงมือเพื่อป้องกันความร้อนจากกระทะ ส่วนด้ามของตะหลิวที่เราใช้นี้ก็จะทำมาจากพลาสติก หรือไม้ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการถ่ายโอนความร้อนจากกระทะมายังมือของเรานั่นเอง การพาความร้อนเป็นการถ่ายโอนความร้อนผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวหรือแก๊ส จากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า เช่น เมื่อเราต้มน้ำ ความร้อนจากเตาจะทำให้น้ำที่ก้นภาชนะร้อนและขยายตัว เพราะอนุภาคของน้ำที่ได้รับความร้อนจะเกิดการเคลื่อนที่ และสุดท้ายจะเกิดการหมุนวนของน้ำ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าการพาความร้อน การแผ่รังสีความร้อน เป็นการถ่ายโอนความร้อนที่อยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จึงไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น การแผ่รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์มายังโลก เรามาดูตารางสรุปลักษณะการถ่ายโอนความร้อนทั้ง 3 ชนิดกันนะคะ การถ่ายโอนความร้อน โดยการนำความร้อน ตัวกลางจะเป็นของแข็ง และอนุภาคไม่เคลื่อนที่ การถ่ายโอนความร้อนแบบการพาความร้อน ตัวกลางจะเป็นของเหลวหรือแก๊ส ซึ่งอนุภาคจะเคลื่อนที่ การถ่ายโอนความร้อน โดยการแผ่รังสีความร้อน จะไม่มีตัวกลางนะคะ ลักษณะของการสรุปในเรื่องนี้นะคะ ให้นักเรียนดูจากตัวกลางที่ใช้ในการถ่ายโอนความร้อนในแต่ละชนิดค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายโอนความร้อนในสัปดาห์ที่แล้ว และเรียนรู้ในวันนี้แล้วนะคะ ครูก็มีใบงานเรื่องการถ่ายโอนความร้อน ให้นักเรียนได้ลองทดสอบความรู้กันนะคะ โดยที่ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดหรือกระดาษรายงาน เรื่องการถ่ายโอนความร้อนทั้ง 3 ชนิดที่นักเรียนพบในบ้านหรือในชีวิตประจำวันนะคะ โดยที่ให้นักเรียนยกตัวอย่างการถ่ายโอนความร้อน 1 ชนิดต่อ 3 ตัวอย่างนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ พร้อมกับใบงานนี้ค่ะ